ก็ดูรถนะครับเดิมๆรถคันนี้นะครับ ราคา ไม่แพง เจ็ดแสนปลายๆนะครับออกรถแค่หกบาทเท่านั้นผมบอกเลยว่าออกรถแค่หกบาท ล้อเดิมๆอยากได้ล้อแต่งล้อซิ่งบอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดการให้นะครับผมจัดทรงลงล้อฟรีนะครับผมสนใจออกรถกับเราได้นะครับที่ร้าน Ae Autocar สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Ae Autocar นะครับวันนี้นะครับผมนะครับมีรถมานำเสนอนะครับผมก็เป็นเจ้า ISUZU D-MAX นะครับสี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัวนี้เป็นตัว Z นะตัว Z และเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ขอนำเสนอเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสี่ประตู Hi-Lander สีขาวปี สองพันยี่สิบ นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมแล้วก็เป็นไฟ Daylight นะครับ ไฟนะครับเป็น Daylight แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนี้ตัว สองพันยี่สิบ นี้เรามาอยู่ด้านล่างแล้วแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมอ่า เราดูด้านหน้ากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถเดิมๆและรถน่าใช้บ้างเราไปดูฝั่งขวากันดีกว่า รถคันนี้นะครับภายในนะครับ บอกเลยว่าสวยมากเป็นภายในนะครับคันนี้เป็นภายในเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นภายในเบาะหนังสีดำตัดกับตัวรถมากเลยครับสีขาวมุกนะครับตัวนี้เป็นสีขาวมุกอ่าเรามาดูกันนะครับผมตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้มี cruise control นะครับสามารถ ล็อกความเร็วได้เวลาเราขับไกลๆนะครับอยากจะขับร้อยหนึ่งนะครับตลอดเส้นทางนะครับผมก็สามารถขับได้นะครับแล้วก็ปุ่มด้านซ้ายนะครับก็สามารถ control เกี่ยวกับเรื่อง อ่าโทรเข้าโทรออกแล้วก็ปรับ เสียงขึ้นลงนะครับเปิดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมภายในสีดำหมดเลยค่อนข้างที่จะออกมาออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผม อ่าดูภายในกันนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับผมแล้วก็ บรรทุกก็ดี เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับแล้วก็ภายหลัง ข้างหลังนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับผมบอกเลยตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะรถเดิมๆเลยนะครับดูรถเดิมๆเลย อ่าเรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับผม ตัวนี้ไฟหลังนะครับผมบอกเลยว่า รู้สึกว่าเป็น แอล ดี เอ นะเป็นเป็นไฟเป็นไฟเขาเรียกว่าอะไรอะ ไฟอะไร ไฟอะไรนะไฟ daylight ใช่ไหมสวยๆนะครับโอ้พูดผิดพูดถูกผมขออภัยด้วยนะก็ดูรถนะครับเดิมๆรถคันนี้นะครับราคา ไม่แพง เจ็ดแสนปลายๆนะครับออกรถแค่หกบาทเท่านั้นผมบอกเลยว่าออกรถแค่หกบาท ล้อเดิมๆอยากได้ล้อแต่งล้อซิ่งบอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดการให้นะครับผมจัดทรงลงล้อฟรีนะครับผมสนใจออกรถกับเราได้นะครับที่ร้าน Ae Autocar หกบาทจบทุกคันดันทุกเคสไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะครับ รับเหมาก่อสร้างบัตรประชาชนใบเดียวค้าขายบัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมหกบาทจบทุกคันดันทุกเคสประกันเครื่องเกียร์กล่องนานหกปีรับประกันฉุกเฉินนะครับทั่วประเทศหนึ่งปีเต็ม นะครับเรามี พนักงานนะครับ คอยดูแล support พี่ทั่วประเทศนะครับ สมมุติว่ารถพี่ นะครับ น้ำมันหมด นะครับ หรือจะเป็นยางรั่ว เปลี่ยนไม่เป็นโทรหาเข้า call center ของเรา เรามีพนักงานวิ่ง service ถึงที่นะครับผมอ่าร้านของเรานะครับ เปิดตั้งแต่ แปด โมงถึง หก โมงเย็นนะครับ มี สอง สาขา มีสาขาพนัสนิคม สาขาปานทองบ้านเก่านะครับ ก็สะดวกเข้าที่ไหนก็สามารถเข้าที่นั่นได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเซลล์ที่นี่เก่งมีเป็นมืออาชีพทุกคน จบทุกคัน ดันทุกเคส หก บาทออกรถได้เลย ทุกอาชีพนะครับ เน้นย้ำว่าทุกอาชีพ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้า ครับฟรี สาม เดือนนะครับ สนใจทักเข้ามาหาเรานะครับ ก็ ยินดีให้บริการรถนะครับ ส่งถึงบ้านไม่จำเป็นต้องมาถึงนี่นะครับผม ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่อยู่ไกลนะครับผมเรารับส่งถึงบ้าน วันนี้นะครับก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวสนใจเพิ่มเติมยังไงก็ทักเข้ามาในเพจเราได้นะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผมช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชม อี พี ใหม่ๆนะครับ ต่อไปด้วยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา รถเก๋งมารีวิวกันบ้างนะครับ มีซิตี้เข้าใหม่อีก สอง คัน เป็นตัว อาร์ เอส เลย หนึ่งพัน เทอร์โบสวยๆ แล้วก็ปี Civic นะครับ เอฟ อี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยๆเลยนะครับ เป็นตัว อาร์ เอส บอกเลยว่าเป็น rare item นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันนะครับผม วันนี้ผมก็ผมและแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ